ถ้าลมมาจากถ้ามันเราออกเรือใช่ไหมถ้าลมกู พัดมาจากฝั่งออกมาพัดเรื่อยๆแสดงว่า มีโอกาสได้ป้ามาก
ที่ว่าใช้กัน
ภาษาส่วนมากเราใช้ภาษาบ้านเราภาษาภาษานู้นเราใช้ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาบ้านเราก็มีลมตารา ทิศเหนือ ลมบรรลุก็คือตะวันตกลมออกก็มาที่ตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ที่ว่าปอนดังนั่นก็เรียกตะลาตันก็มาด้านใต้
ลมในนักก็
หน้าลมลม ตะวันตกที่ยืนสูงมากๆกันเนาะกับบรรยา
หมดยัง
มาจากอ่าตะวันตกเฉียงใต้ไม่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 ใต้เกินแล้วเฉียงเฉียงน้อย
ลมไหนเดี๋ยวว่าจับปลาดีสุด
ส่วนมากก็ลมด้านเหนือ ลมด้านเหนือถ้าเป็นลมด้านเหนือปลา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 จะดีนะนี่เนาะแต่เป็นลาตันนี่ ปลาปลาปลาไม่ค่อยดีบรรยานี่ปังพลเลยน้ำตามตามไซไม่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 ค่อยดีแต่ว่าเป็นลมมันก็
น้ำใสที่คือปลาจะเลยเห็นหมดใช่ไหม
อืมจับปลาอยากเลยลมกันวันนี้ลมลมนั้นถ้าบรรยาแข็งแข็งกันขี้การขี้การยี่ออกเลย <laughs> ใจใจรู้เลยว่าไม่ค่อยร้อย ถ้าไปก็ได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าลมมาจากถ้ามันเราออกเรือใช่ไหมถ้าลมกู พัดมาจากฝั่งออกมาพัดเรื่อยๆแสดงว่า มีโอกาสได้ป้ามากถ้าออกพอผ่อนสองคนเยอะควัดดุมดุมมันใจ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 ไม่ดีเลย <laughs> ไม่รู้ได้ไม่ได้เลย